ออเดอร์ถึง1 ล้านชิ้นต่อเดือนพี่เปี๊ยะ
ล้านชิ้น ห้องนี้คือห้องใหม่ที่ทำขึ้นมาเพื่อปรับอุณหภูมิ
ห้องใหม่ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่
แสดงว่าบอดี้คีย์อยู่ที่นี่ โปรตีนก็อยู่ที่นี่
จากลูกค้าที่ต้นทางและหลังบ้านมีอะไรบ้างทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมๆกันหมดเลยถูกไหมฮะ
ครับผม
เบื้องหลังของการทำงานเราไม่ได้ทำคนเดียวแต่มีทีมระดับโลก
บริษัทเองเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ลงทุนในการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นพันๆล้านเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเย้นะครับตอนนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FESTTALK ONAIR ตอนพิเศษสุดๆเลยนะครับก็ผมแนะนำตัวนะผมบอลกำพลเหล่าอารีรัตน์ครับแล้วผมมีเพื่อนมาด้วยครับ
ดรุตมหากพงศ์ครับผม
พี่เปียกครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับผม
เราอยู่ที่ Amway Distribution and Fulfillment Center ของ Amway ประเทศไทยครับผม
ว้าวนะหรือว่าง่ายๆก็คือศูนย์กระจายสินค้า Amway เรานั่นเองนะเราจะมาดูกันนะวันนี้ว่าตั้งแต่ที่เพื่อนๆสั่งสินค้าคลิกสินค้าออนไลน์มาเนี่ยจนไปถึงมือของลูกค้าหลังบ้านมีอะไรกันบ้างนะครับแต่อย่างอื่นนะครับวันนี้นะครับเราถ่ายทำรายการอยู่ในมาตรการของการตรวจโควิดอย่างเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนและทีมงานนะจะไปสวอปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันด้านในครับไปครับ ว้าวนะครับตอนนี้เราสองคนเข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วครับพี่เปียะ รู้ป่ะครับว่าที่นี่นะครับมีพื้นที่ด้านหลังเราเนี่ยนะ 10,000 ตารางเมตรเลยนะครับพี่เปียะ
แล้วสินค้าได้ข่าวว่ามีเป็นพันรายการเลยเหรอครับ
และพันรายการนั้นนะพี่เปียะส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยครับ
แสดงว่าทุกอย่างอยู่ที่นี่
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะดูตั้งแต่ต้นทางครับว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้ววันนี้เรามีไกด์กิตติมศักดิ์นะครับที่จะพาเราสองคนเดินทัวร์ ตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางของการจัดส่งสินค้าแอมเวย์กันเลยครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อิดครับนี่นะครับไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะครับเดี๋ยวให้พี่อิดแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ครับผมอิสเลทาจูนะครับเป็น Warehouse Manager นะครับดูแล Operation ทุกอย่างที่นี่ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันครับพี่อิดเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยฮะ
ครับตอนนี้เราเรียกว่า Inbound ครับเป็นฝั่งรับสินค้านะครับตรงนี้เราจะรับสินค้าเฉลี่ยวันละประมาณ 6-8 ตู้ที่มาจากเมืองนอกนะครับยกตัวอย่างสินค้าตู้นี้นะครับเป็นสินค้าโปรตีนที่มาจากสหรัฐอเมริกา
ครับ แปลว่าเจ้าสินค้าตัวนี้เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วมันยังอยู่ที่ต่างประเทศอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมถูกต้อง
อายา
แสดงว่าขึ้นท่าเรือมาปุ๊บมาตรงนี้เลย
ใช่ครับ
และเดี๋ยววันนี้เนี่ย พี่อิดจะเป็นคนพาพวกเราสองคนไปดู รายขนส่งสินค้าตั้งแต่คลิกเมาส์มา
ครับ
จากลูกค้าที่ต้นทางและหลังบ้านมีอะไรบ้างทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมๆกันหมดเลยถูกไหมฮะ
ครับผมเริ่มต้นจากเราจะเอาสินค้าลงมาแล้วก็เพื่อทำการ QA ตรวจสอบคุณภาพจากเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ บอกก่อนว่าตอนนี้สินค้าของเรายังไม่พร้อมขายยังเป็น status II ในระบบเพราะหลังจากที่ QA ทำการตรวจเช็คทุกอย่างผ่านแล้วเราก็พนักงานที่คลังก็จะทำการเช็ค status ในระบบเปลี่ยนจาก II เป็น on hand เพื่อให้สินค้าพร้อมขาย
อ้าวอย่างนี้ก็แสดงว่าของมาถึงคือยังขายไม่ได้
ยังขายไม่ได้ครับ
ต้องเช็คก่อน
ต้องเช็คก่อน
แสดงว่า QA มีตั้งแต่ต้นทางแล้วก็ปลายทางด้วย
ครับ ครับ
โอ้โห double check กัน2รอบเลยนะฮะ
ครับครับ
โอเค
ไม่ได้ขายกันง่ายๆนะครับต้องค่อยๆมาโอเคครับ
สุดยอดนะครับอ่ะงั้นเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
ต่อไปก็จะเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิห้องใหม่ของเรานะครับห้องนี้เราเพิ่งจัดสร้างขึ้นนะครับก็จะมีความสามารถในการรองรับสินค้าได้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 พาเลท
โอ้ครับ
ว่ายอดขายเราเพิ่มขึ้นแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่ของเราประมาณสัก 70-80% จะต้องเก็บในสินค้าควบคุมอุณหภูมิ
อ๋อใช่เลยใช่เลยพี่เปี๊ยกผมรู้มาว่าตั้งแต่หลังโควิดมาพี่รู้เปล่าว่ายอดขายของบริษัทแอมเวย์นะโตขึ้นมากกว่า 45% นะพี่
45%
ใช่ขายเดือนหนึ่งกัน 300,000 ชิ้นนะพี่
แล้วเราก็ยังใช้พื้นที่ที่เดิมอยู่ในการจัดการได้นะครับ
ใช่ครับเราแค่ปรับจากห้องนี้เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิก่อนหน้านี้มันเก็บสินค้าทั่ว
ห้องนี้คือห้องใหม่ที่ทำขึ้นมาเพื่อปรับอุณหภูมิ
ห้องใหม่ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ เขากำลังจะขยายเพื่อให้รองรับการออเดอร์ถึง1 ล้านชิ้นต่อเดือนพี่เปี๊ยะ
ล้านชิ้น
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนครับ ตรงนี้คือห้องเย็นนะครับนี่มันเย็นนะครับมันเป็นโกดังที่เย็นนะครับผม
อันนี้เก็บอะไรบ้างครับพี่อิดครับในห้องเย็นห้องนี้ครับ
ในห้องนี้เมนหลักของเราเราจะเก็บสินค้าโปรตีนทุก SKU นะครับแล้วก็ body key ทุก SKU
แสดงว่า Body Key อยู่ที่นี่โปรตีนก็อยู่ที่นี่ครับผม
ใช่ครับ
คือ Health and Beauty อยู่ในนี้หมดเลยไหมครับ Artistry อะไรพวกนี้ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับผม อ๋ออาทิตย์อยู่ห้องด้านนอก
อ๋ออยู่อีกด้าน หนึ่ง
N by Nutrilite ก็ที่นี่
เอ็นไบก็อยู่อีกห้องหนึ่ง
ไปอีกห้องนึงโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้นี่แปลว่าเฉพาะแค่พวกโปรตีนเดียวก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับทุกคนพี่อิดเล่าให้ฟังหน่อยพอดีผมทราบมาด้วยว่าเจ้าห้องเย็นอันเนี้ย ทางของเราเองมีนวัตกรรมที่พิเศษด้วย
มันเป็นแอร์ระบบ chiller ครับแอร์ระบบ chiller ซึ่งก่อนหน้านี้เราเป็นแอร์ธรรมดาตัวนี้ก็จะได้เรื่องของรักษาอุณหภูมิที่เสถียรนะครับแล้วก็ได้เรื่องของการประหยัดพลังงาน นะครับ
นะครับยังไงก็ยังคงคอนเซปต์แอมเวย์นะครับรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะโอเค
ขอถามเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนที่เพิ่มขึ้นมา 45% อย่างเงี้ยช่วงนั้นคือออเดอร์กี่ออเดอร์ต่อวันครับ
ออเดอร์เราเฉลี่ยจากเดิมเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 1,000 1,500 2,000 ออเดอร์ต่อวันนะครับที่มาที่เราปัจจุบันเนี่ยมันเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 4,000 ถึง 5,000 ออเดอร์ต่อวัน
4,000 ถึง 5,000 ออเดอร์ต่อวัน
เห็นว่าวันปิดยอดนี่ล่อกันเป็นหมื่นออเดอร์เลยใช่ไหมครับ
วันปิดยอดสูงๆก็ 20,000 ออเดอร์ก็มี
ป๊าดทุกคน
แล้วทั้งเดือนเนี่ยเฉลี่ยประมาณกี่ออเดอร์ครับ
ประมาณ 180,000 ถึง 200,000 ออเดอร์ต่อเดือน
180,000 ถึง 200,000
ตั้งแต่มกราปีนี้เป็นต้นมานะครับ
ครับผมแสดงว่าขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่
สุดยอดครับทุกคนเราเติบโตกันอย่างยิ่งใหญ่มาก แล้วแต่ละช่องนี่มันเก็บสินค้าอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
อย่างช่องที่ผ่านมานะครับเมื่อกี้เป็นโปรตีนนะครับโปรตีนใหญ่โปรตีนเล็กก็จะอยู่ห้องนี้นะครับ ช่องนี้ก็เป็นโปรตีนฝั่งนี้เป็นโปรตีนนะครับแล้วฝั่งนี้เป็นบอดี้คี นะครับบอดี้คีซึ่งเป็นสินค้าที่กำลังขายดีของเราณตอนนี้เลยครับ
ตื่นเต้นไหมทุกคนเนี่ยอยู่ข้างหลังเราที่เราสั่งซื้ออย่างเงี้ยนะ
ทั้งหมดนี้เลยครับ
ทั้งหมดนี้เลยครับทั้งหมดนี้เลย
แล้วนี่การแพ็คอะไรพวกนี้เนี่ยแปลว่าจริงๆส่วนหนึ่งคือแพ็คมาจากทางที่ต่างประเทศอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านกระบวนการ
ต่างประเทศแล้วครับ
QC แบบที่พี่อินบอกอีกรอบนึง
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นไงครับสุดยอดไหมเรา QC ตั้งแต่ออกมาจากที่ต้นทางจุดรับก็ QC อีกก่อนส่งไปถึงทุกท่านก็ QC อีก
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วอันนี้คืออะไรล่ะครับที่เป็นบาร์โค้ดเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้เป็นเราใช้ตัวนี้ครับมันเพิ่มความแม่นยำในการวางสินค้าของเรานะครับจริงๆเนี่ยอันนี้เปรียบเสมือนบัตรประชาชนของเราแหละตัวนี้มันจะติดอยู่ที่พเลต นะครับหนึ่งพเลตจะมีใบนี้หนึ่งใบในใบนี้จะบอกรายละเอียดของตัวสินค้าล็อตไหนเข้าเมื่อไหร่ จำนวนพเลตเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ
สุดยอดอะพี่เปียะ
แล้วก็จะติดไว้
แล้วเห็นไหมมีเลข1ถึง9แล้วก็1 17นี่คือ row ของมันนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ ตัวนี้ครับเป็นสินค้าตัวใหม่ที่กำลังจะขาย
นี
ตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวให่ม่ มันคืออะไรครับผม
โปรไบโอติกครับ
โปรไบโอติก W
สำหรับคุณผู้หญิงนี่
ไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้อยู่ในมือพวกเราแล้ว
ไอ้ยะ
อยู่ในมือพวกเราแล้วนะครับพวกเราก็จะได้เจอกับสินค้าตัวจริงในตลาดอีกไม่นานนี้นะครับ
โอ้ พี่อิดครับแล้วพวกสินค้าอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่พวกนิวทริไลท์ในห้องเย็นพวกนี้ครับ
ครับ ส่วนอื่นๆเช่น สินค้าประเภทปุ๋ยน้ำยาผงซักฟอกอะไรต่างๆเราก็จะเก็บไว้ที่ห้องพิเศษหน่อย
อ๋อทำไมอะครับ
ห้องนั้นจะมีผนังกันไฟทนความร้อนได้1 ชั่วโมง
โอ้หมายความว่าพวกนั้นคือเป็นอะไรที่ไวต่อไฟพวกนี้ถูกไหมครับก็จะอยู่ในห้องพิเศษที่สามารถกันความร้อนหรือกันไฟเลยครับ
ใช่ครับผม กันไฟเลยครับกันไฟถ้าเกิดไฟไหม้ในห้องนั้นมันจะกันได้1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงสุดยอดว่ะ สุดยอดมากครับ
แล้วตรงนี้ที่เราเดินอยู่เป็นโซนไหนครับพี่
โซนนี้ก็จะเป็นเก็บพวกแผ่นกรองต่างๆนะครับแผ่นกรองเครื่องกรองน้ำกรองอากาศที่ไม่จำเป็นจะต้องเก็บในห้องควบคุมอุณหภูมิ ครับ
อ่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับพี่
ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิอีกห้องหนึ่งของเรานะครับก็จะเก็บพวก N by Nutrilite
อาหารเสริมที่เป็นเม็ดแล้วก็ Enzyme Nutrient ต่างๆก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยส่วนฝั่งเมื่อกี้จะเป็นพวกผงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพวก weight control อะไรพวกนี้ครับ
ครับผม เดี๋ยวพี่อิดจะพาเราไปดูที่ไหนกันต่อครับ
ไปดูกระบวนการจัดสินค้าไปที่ บ้านของลูกค้านะครับเริ่มตั้งแต่ลูกค้าสั่งสินค้าแล้วก็ drop มาที่ระบบของเรา
ตื่นเต้นนะพี่เปียเนาะ
นี่แหละจุดที่สำคัญที่สุดของวันนี้ครับ
เราโชคดีมากเลยที่ได้มาเห็นกับตานะครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เองจะต้องเห็น2มุมนะครับมุมที่ทางแอมเวย์เตรียมไว้ก่อนก่อนที่จะมีออเดอร์ หลังจากออเดอร์เข้ามาปุ๊บเกิดการ fulfill อย่างไรแล้วจนไปถึงมือเราภายใน 1วันถ้าสั่งก่อน4 โมงเย็นเนี่ย
ครับผม
นี่เรื่องใหญ่มากๆนะครับทั่วประเทศด้วยนะครับผมเพราะนั้นเองเนี่ยเราจะได้มาดูกันให้เห็นกับตาของเราเอง
ยอดมากนะพี่ และระบบทั้งหมดนี้ผ่านการสมัคร900 บาท
900เองเหรอครับ
สุดยอดนะ
900เองเหรอ
โอ้โห
โอ้โห นี่แหละครับความหมายของคำว่าหุ้นส่วนระดับโลกที่บอกว่าแอมเวย์ทำทุกอย่างในเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมทางธุรกิจนะครับเราทำอย่างเดียวคือเล่าเรื่องสินค้าของธุรกิจเรา จุดตรงนี้สำคัญมากๆครับผมว่าตั้งแต่ตอนที่เรากดสั่งออเดอร์จ่ายเงินเนี่ยพอเราเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับผม
ครับพอลูกค้าสั่งออเดอร์1 ชั่วโมงนะครับ ออเดอร์จะวิ่งมาที่เราจะวิ่งมาที่ระบบ RP ของเรานะครับ
ตรงนี้
ที่น้องกำลังทำอยู่หลังจากที่วิ่งมาปุ๊บครบ1 ชั่วโมงน้องจะทำการ release ออกมา
ครับผม
เป็นสติกเกอร์อย่างที่ไหลออกมานะครับไหลออกมาพร้อมกับใบเสร็จ
ครับผม ขออนุญาตถามนิดนึงครับทำไมต้องรอชั่วโมงหนึ่งครับเพราะอะไร
เผื่อให้นักธุรกิจมีการ cancel หรือเผื่อจะเปลี่ยนใจจะซื้อเพิ่มหรือจะลดลงอะไรประมาณนี้
อ๋อนั่นคือเพราะธรรมชาติของลูกค้าก็อาจจะมีเปลี่ยนใจรอโอเค
ใช่ครับ
แสดงว่ากระบวนการ fulfill เริ่มหลังจาก1ชั่วโมง
1 ชั่วโมงครับ
ส่งมาตรงนี้แล้วเกิดอะไรต่อครับพี่
เราก็เอาสติกเกอร์นะครับมาติดที่กล่องนะครับพอติดที่กล่องปุ๊บเราก็จะปล่อยกล่องเนี้ยมาตามสายพานนะครับตามสายพานสายพานก็จะวิ่งผ่านกล้องนะครับพอวิ่งผ่านกล้องปุ๊บนะครับระบบนี้เราเรียกว่าระบบ Pick to Light ระบบ Pick to Light เราใช้ในการจัดสินค้าไปที่บ้านของลูกค้าระบบนี้จะมีความ accuracy แล้วก็มีความรวดเร็วในการทำงานค่อนข้างสูงพอเราได้สติกเกอร์อย่างนี้ออกมานะครับน้องก็เอาสติกเกอร์นี้ติดที่กล่องอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วก็ กล้องมันก็จะผ่านกล้องตัวนี้
ครับ
หมายเลขตัวนี้ก็จะไปโชว์ที่ หน้าจอ DPS
ครับผม
นะครับก็จะไปโชว์ตาม location ต่างๆว่าไอ้กล่องเนี้ยเอาสินค้าอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับน้องก็มีหน้าที่ดูหมายเลขนะครับที่สติกเกอร์แล้วก็หมายเลขตรงนั้นตรงกัน
ครับผม ครับผม
พอตรงกันปุ๊บก็ทำการตบแล้วก็หยิบสินค้าใส่กล่อง
อ๋อมันมีกล่องหลายไซส์มันมีกี่กล่องล่ะครับพี่
เรามีกล่องอยู่4ไซส์นะครับระบบจะเป็นคนคำนวณให้ว่าแต่ละออเดอร์เนี่ย
ครับผม
จะต้องใช้ไซส์ไหน
อ่า
นะครับก็คือจะเราก่อนที่เอาสินค้าเข้าระบบเนี่ยเราจะวัด dimension ของสินค้าเป็นไซส์
ครับผม
each เนี้ยกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
โอเค
นะครับแล้วก็ระบบก็จะคำนวณให้ลงกล่องนั้นๆนะครับ
แสดงว่าในตัวแต่ละ SKU ก็จะมีข้อมูลเรื่องน้ำหนัก dimension แล้วก็เลือกกล่องเสร็จ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้มันคืออะไรครับผม
ตัวนี้เป็นตัวตาชั่งนะครับตาชั่งก็คือเครื่องชั่งจะทำการตรวจสอบนะครับ น้ำหนักของออเดอร์นั้นๆนะครับเป็นกล่องๆไปนะครับก็คือกล้องตัวนี้จะถ่ายสติกเกอร์ที่เขียนว่าน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นก็ของก็จะวิ่งผ่านตาชั่ง จะได้ตาชั่งมาเอาค่าทั้งสองค่าเนี่ยที่ได้จากกล้องแล้วก็ตาชั่งเนี่ย มา
แมทช์กัน
compare กันนะครับว่ามันตรงกันไหมนะครับถ้าตรงก็คือวิ่งผ่านไป station แพ็คได้เลย
พร้อมแพ็คโอ้โ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตรงเกิดอะไรขึ้น
ห
ถ้าไม่ตรงก็จะเข้าสู่กระบวนการเช็คร้อย
ซึ่งตรงนี้เป็นแมนนวลแล้ว
เป็น manual น้องก็จะหยิบสินค้าทุก SKU ทุก EAT มาทำการสแกน
โอเค
นะครับ
แปลว่ามัน recheck ตั้งแต่ตอนที่พี่ๆเขาหยิบใส่กล่องมีการเช็คแล้วหนึ่งทีแต่หลุดจากตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยมีการมา double check โดยการใช้น้ำหนักของสินค้าที่อยู่ในกล่องเป็นตัววัดอีกรอบนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
นี่คือยุคนี้นะครับเวลาสั่งของทุกวันนี้ก่อนจะมาถึงมือเรา
ครับ
มันเกิดความเนียนความเป๊ะขึ้นได้
โอเคครับ
ซึ่งจริงๆแล้วใน label เนี่ยมันมีภาพอยู่ในปลายทางเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าตอนจบมันต้องเป็นยังไง
ครับ ครับผม
และกระบวนการคือการทำให้มันเป็นอย่างที่ระบบบอกว่ามันต้องเป็น สุดยอด
โดยผ่านการ double check แล้ว double check อีกนะครับ เดี๋ยวจุดถัดไปนะครับเราจะไปดู bubble ของ Amway กันครับที่ใส่กันกระแทกอยู่ในกล่องที่เราเห็นนะครับ
ครับผมสินค้าที่ผ่านการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าผ่านตาชั่งมาเรียบร้อยแล้วจะเข้าสู่
ครับ ครับ
station นี้นะครับเราก็จะมีทำการป้องกันด้วย bubble นะครับซึ่ง bubble ตัวนี้ก็คือจะอัดด้วยลม
ครับ
นะครับก็จะมีความปลอดภัยต่อตัวสินค้าของเราไม่ทำให้ตัวสินค้าชำรุดเสียหายนะครับจากภายในกล่องเองหรือการกระแทกจาก การขนส่งต่างๆนะครับ
โอ้โห
ซึ่งจะต้องมีการเตรียมพื้นที่เผื่อไว้ด้วย
ใช่ครับในระบบของเราเนี่ยเซตไว้แล้วแต่ละกล่องเนี่ยจะต้องเหลือพื้นที่สำหรับใส่ bubble ไว้
ครับผม
20-30% แล้วแต่ไซส์กล่อง
ครับผม
นะครับ
นะครับนี่นะครับ bubble ที่เราเห็นกันนะเพื่อนๆหน้าตามันจะไม่เหมือนใน bubble เม็ดเล็กๆที่บีบๆซึ่งอันนี้น่าจะรับแรงกระแทกได้ดีกว่าใช่ไหมครับป้องกันได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เพิ่มความรวดเร็วในการแพ็คของตัวพนักงานด้วย
โอ้นะฮะ สุดยอดเลย สินค้าเหล่านี้นะครับถึงต่อให้เรา safe ขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดมีการผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับทางบริษัทเองก็สามารถเคลมสินค้าได้นะครับเรารับประกันความพึงพอใจ 100% เต็มอยู่แล้วนะครับเปียเป็นไงบ้างมาเห็น
ตื่นเต้นมากครับ
ระบบหลังบ้านแบบนี้
เห็นความการที่มันวิ่งมาโค้งมาอย่างนี้เสร็จแพ็คเรียบร้อยแล้วนะปิดสติ๊กเกอร์แล้วแล้วข้างหน้ามันคืออะไรครับพี่
ครับกระบวนการสุดท้ายครับของเราก็คือจะเป็นการเตรียมที่จะโหลดส่งสินค้าไปที่มือของลูกค้าแล้ว
ครับ
นะครับ
ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นรับออเดอร์ตรงนั้นจนถึงตรงเนี้ยกี่นาทีเสร็จครับผม
ไม่เกิน10 นาที
ไม่เกิน10
ไม่เกิน
ไม่เกิน 10
นาที
10 นาที
นาทีไม่เกิน10 นาทีต่อกล่อง
โอ้โห
ครับ
โอ้โห
ส่วนกระบวนการนี้ครับก็เป็นกระบวนการแยกออเดอร์ระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดนะครับเราก็จะมีกล้องตัวนี้นะครับในการเช็คว่าออเดอร์ที่ไหลมากล่องที่ไหลมาเนี่ยไปกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเพื่อง่ายในการจัดส่งไปให้กับบริษัทขนส่งอีกทีหนึ่ง
โอ้
ถ้าไปลายนี้คือกรุงเทพ
ครับผม
ลายที่2ก็คือต่างจังหวัด
ครับผมแล้วที่ตรงไปข้างหน้าสุดเหรอครับ
นะครับ ก็อาจจะมี error สติกเกอร์ไม่อ่านบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับใช่ก็ไปแก้
ก็ไปแก้ก่อน
แปลว่าตรงนี้มีการ recheck อีกรอบหนึ่งถ้ามันมีอะไรที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
แยกออกมาตรวจสอบอีก
กล้องนี้ไหม
โอ้ สุดยอดอ่ะ
ตรงนี้คือจบในส่วนของแอมเวย์
แอมเวย์แล้วก็คือเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะรวบรวม ปริมาณออเดอร์นะครับของแต่ละ vendor ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยก็เคอรี่มารอรับแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยก็จะมีบริษัทอีก2บริษัทก็จะมารอรับ
ครับผมสำหรับพวกเราเนี่ยเราเป็นนักธุรกิจแอมเวย์เนี่ย partner คนแรกของเราก็คือบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยแต่เรายังมี partner คนถัดไปด้วยครับผม
ครับเป็นใครครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้
ซึ่งจะมาทำการส่งสินค้าให้กับเรานี่เอง
สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบ๊อบบี้คุณบอลยินดีต้อนรับสู่ศูนย์กระจายสินค้าแอมเวย์ของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับผมวันนี้สุดยอดมาก
สุดยอดมากเลยครับ
เราได้เห็นตั้งแต่ตอนเป็นตู้คอนเทนเนอร์จนมาถึงตรงนี้ แล้วจากตรงนี้ไปไหนต่อครับพี่
จากตรงนี้นะครับทางบริษัทขนส่งเนี่ยก็จะทำการดูแลสินค้าที่แพ็คมาอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยส่งไปยังศูนย์คัดแยกสินค้า แล้วก็จะส่งไปถึงมือถึงบ้านของทั้งนักธุรกิจสมาชิก เพื่อให้เกิดประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับสินค้าของเราครับ
โอ้โหแล้ววันหนึ่งมีรถอย่างนี้มารับสักกี่คันครับพี่
โอ้ยวันหนึ่งหลายสิบคันเลยครับเพราะว่าปกติเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีการส่งสินค้าเนี่ยประมาณ 4-5,000 กล่อง
4-5,000 กล่อง
โอ้นี่คือในวันธรรมดานะทราบมาว่าในวันปิดยอดนี่เป็นหมื่นกล่องเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับวันปิดยอดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไป 2-3 เท่าเลย คือบางทีเนี่ยขึ้นไปเกือบ 20,000 กล่องนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือว่า ช่วงที่มันพีคสุดๆเนี่ยบางทีเนี่ยขึ้นไปถึง 30,000 ก็มี
โอ้โห ครับ
เคอรี่เนี่ยเป็นบริษัทขนส่งหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วนกับทางแอมเวย์มานานนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าเคอรี่ปัจจุบันก็เป็นขนส่งอันดับหนึ่งในประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเรามั่นใจได้เลยครับว่าคู่ค้าของเราเนี่ยจะดูแลสินค้าของเราอย่างดีที่สุด
ดูแล้วนะพี่เปี๊ยะเราจะมีเรื่องคุยกันอีกเยอะมากๆแน่ๆเลยผมว่าเราย้ายเข้าไปคุยกันข้างในเป็นจิตจลักษณะดีกว่านะครับ
ได้เลยครับผม
ไปครับพี่บอยครับ
เชิญเลยครับ
และทั้งหมดนี่นะครับก็คือ Warehouse และ Logistics ของ Amway ประเทศไทยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะมาพูดคุยในเชิงลึกมากขึ้นนะครับกับพี่บอยนะครับที่จะมาเป็นตัวแทนบริษัท Amway ที่จะมาตอบคำถามให้กับพวกเรานะครับพี่บอยครับในมุมมองของบริษัทเนี่ยครับเราได้ให้ความสำคัญกับระบบขนส่งและการกระจายสินค้ายังไงบ้างครับ
สำหรับ Amway นะครับมองว่าการขนส่งเนี่ยมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะว่าบริษัทเองเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ลงทุนในการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นพันๆล้านเลยเพื่อที่จะ เตรียมนะครับให้นักธุรกิจและก็สมาชิกเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจได้สะดวกและง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับ กลยุทธ์ social commerce ของเราในอนาคต กลยุทธ์ตรงนี้เนี่ย ดิจิทัลแพลตฟอร์มอย่างเดียวเนี่ยจะไม่สามารถสมบูรณ์ได้เลย ถ้าเกิดว่าหลังจากสั่งซื้อสินค้าแล้วเนี่ยเราไม่มีระบบโลจิสติกที่ดี ไม่สามารถสร้างประสบการณ์ในส่วนของ last mile delivery เนี่ยให้กับนทอ หรือลูกค้าเนี่ยให้ มีประสบการณ์ที่ดีได้ ดังนั้นเนี่ย ทางบริษัทก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอันดับต้นๆเนี่ยโดยเฉพาะกับนักธุรกิจเองเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็น หุ้นส่วนของบริษัทเนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นพิเศษมากๆ เพราะว่าเรารู้ดีว่า ในการสร้างธุรกิจการนำสมาชิกมาเป็นส่วนหนึ่งของ Amway เนี่ยต้องเรียกว่าต้องการดูแลทุกๆท่านเนี่ยอย่างดีที่สุด แล้วอยากให้เกิดประสบการณ์ที่ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยการส่งมอบสินค้า
ครับ
ถึงมือลูกค้าเนี่ยหรือสมาชิกรวมถึง นักธุรกิจในองค์กรเนี่ยให้สมบูรณ์แบบที่สุด มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดเนี่ยจะยิ่งสร้างความเชื่อมั่นในการที่จะสร้างธุรกิจให้เติบโตต่อไป ดังนั้นบริษัทให้ความสำคัญตรงนี้สูงมากครับ
แล้วผมถามนิดนึงได้ไหมครับว่าตอนช่วงที่เกิดโรคระบาด 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับมันก็ต้องมีปริมาณออเดอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นในออนไลน์เยอะมากเนี่ยเราจัดการยังไงครับผม
ใช่ครับตอนที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นความท้าทายใหม่ที่เกิดขึ้นกับ Amway เหมือนกัน เพราะว่า ปริมาณสินค้าที่สั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก
ครับ
ในเวลาแค่ 2-3 เดือนเนี่ยเรียกว่าเพิ่มขึ้นมา 2-3 เท่าตัว แต่โชคดีนิดนึงจริงๆที่ว่าทางบริษัทเองเนี่ยเตรียมความพร้อมมาก่อนหน้านั้นนะครับในการเติบโตของธุรกิจ Amway ในประเทศไทย ซึ่งทางนักธุรกิจเองเนี่ยร่วมกันสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็เลยมีเงินลงทุนมาสร้างคลังสินค้าตรงนี้เพื่อที่จะรองรับการเติบโต ตอนนั้นเรากะว่าจะใช้เวลาเกือบ 5 ปีในการโตออนไลน์ 2-3 เท่า แต่มันเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนนะครับ ซึ่งมันทำให้เราผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้จากกำลัง capacity ที่เราเตรียมรองรับตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้คู่ค้าที่ดีนะครับในการที่จะ ขยาย ธุรกิจเหมือนถึงขยาย capacity ของเขาเนี่ยเพื่อรองรับการเติบโตของออนไลน์ไปพร้อมกันด้วย
ครับ
แล้วบริษัทอย่าง Kerry เอง DSV เนี่ยก็ ดูแล Amway เป็นเหมือนกับ หุ้นส่วนสำคัญอันดับต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดวิกฤต ในเชิงของแบบปริมาณสินค้าที่สั่งซื้อออนไลน์ค่อนข้างเยอะเนี่ยจึงไม่มีผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่ผ่านมากับเรา อย่างที่ทางนักธุรกิจหรือว่าสมาชิกเองก็คงจะเห็นว่าการส่งสินค้าเนี่ยไม่ได้ล่าช้าไปมากนักนะครับ แล้วก็ค่อนข้างราบรื่นในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา
ผมทราบมาว่าแอมเวย์ประเทศไทยแล้วนี่เรื่องการขนส่งความรวดเร็วนี่คือใน global standard นี่เราถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คืออันนี้เป็นความภูมิใจของพวกเราเองเหมือนกัน เพราะว่า เราเป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกับ Amway ทั่วโลกเนี่ย ความเร็วในการส่งสินค้าหลังจากที่ลูกค้าสั่งซื้อจ่ายเงินเนี่ย ของเราเนี่ยเร็วที่สุดในโลกเลย เรียกว่าจะมีประเทศที่ใกล้เคียงกับเราก็มีแค่สิงคโปร์กับเกาหลีนะครับ ซึ่งทั้งสองประเทศเป็นประเทศที่เรียกว่าเขาพัฒนา ไปในด้านโลจิสติกส์สูงมาก แต่เราเองเนี่ย ใช้เวลาในการจัดส่งจริงๆ ไม่ถึง 24 ชั่วโมง หลังจากที่ท่านสั่งสินค้านะครับ เรียกว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ของละ
สุดยอดเลยนะครับนะเนี่ยนะเบื้องหลังของเรานะครับมีคนที่ทำงานหนักแล้วก็อยากจะให้ธุรกิจของเราเติบโตนะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังของการจัดส่งสินค้าที่ให้มากกว่าแค่สินค้าไปถึงมือลูกค้าเรานะครับและในอนาคตนะครับพี่บอยครับบริษัท Amway เองวางแผนการเจริญเติบโตหรือว่าระบบอีคอมเมิร์ซการขนส่งต่างๆไว้อย่างไรบ้างครับ
Amway เนี่ยมองว่าในอนาคตเนี่ยโลกจะก้าวเข้าสู่ยุคที่เป็น digital ecosystem มากขึ้น การทำธุรกิจของนักธุรกิจเองเนี่ยก็จะไปอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามยุคตามสมัยของ generation ใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ย บริษัทก็เตรียมความพร้อมในการที่จะขยายกำลังการผลิตกำลังการจัดส่งสินค้าอย่างที่คลังที่นี่นะครับ รวมถึง รูปแบบของสินค้าเนี่ยทางบริษัทจะเน้นไปในเรื่อง Health and Wellness มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยสินค้าจำเป็นต้องดูแลการควบคุมอุณหภูมิให้ดียิ่งขึ้น อย่างที่วันนี้ทางคุณบอมกับคุณบ๊อบบี้ก็เห็นว่าเราขยายห้องเย็นให้ใหญ่ขึ้นต้อง 2-3 เท่าตัวเพื่อที่จะรองรับการเติบโตของสินค้ากลุ่ม Nutrilite เราจะเตรียมความพร้อมตรงนี้เนี่ยอย่างต่อเนื่อง อีกประการหนึ่งก็คือว่าการแข่งขันในเชิง e-commerce เนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มันเรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น e-commerce แพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันดีนะฮะหลายสีเนี่ยเขาก็มีการ พัฒนาการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้ทุกคนรู้สึกว่าการ ซื้อของออนไลน์การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันสะดวกมันง่ายมันสนุกขึ้น
ครับ
Amway เองเนี่ยก็พยายามที่จะ พัฒนาเรื่องแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยให้เราแข่งขันได้นะครับซึ่งแน่นอนเนี่ยก็จะช่วยให้ทางนักธุรกิจเองเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะสร้างธุรกิจได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็เรียกว่าเติบโตได้อย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน
คือตั้งแต่ สมัครธุรกิจ Amway มา900 บาทเนี่ยก็รู้ว่าคุ้มนะครับแต่ก็ไม่เคยเห็นเบื้องหลังขนาดนี้เหมือนกันคุ้มไหม900 บาท
คุ้มมากๆเลยครับกับ900ที่เราได้แพ็กเกจนะ business ต่างๆที่ทำให้กับเราหลังบ้านเยอะแยะขนาดนี้นะพี่เปียะ
อยากเล่าเพิ่มให้เห็นมุมแบบนี้นะครับว่าอย่างที่พี่บอยเล่าให้ฟังเนี่ยเราจะได้ยินมาโดยตลอดว่าบริษัทลงทุนด้าน new platform ทั้งด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัลเนี่ยแต่สิ่งที่ต้องตามมาคู่กันคือการส่งมอบสินค้าเนี่ยให้ลูกค้าในกระบวนการตรงนี้นะครับวันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าพวกเราได้มีโอกาสเห็นมุมหนึ่งของบริษัท แต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังของบริษัทไม่ได้มีแค่โลจิสติกไม่ได้มีแค่โซเชียลแพลตฟอร์มจริงไหมครับยังมีเรื่อง Marketing เรื่องกระบวนการ Quality Control การพัฒนา R&D ของสินค้าซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็คงมีโอกาสได้เห็นมุมต่างๆของ Amway มากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็พี่บอยก็บอกมาแล้วนะครับว่าบริษัท Amway เองก็จะพัฒนาแพลตฟอร์มเราให้ซื้อง่ายขายคล่องไม่แพ้ตลาด retail ต่างๆแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียนหรือลองสั่งสินค้าออนไลน์ไม่ได้เลยนะครับต้องลองกดแล้วก็ลองรับสินค้าดูว่ามันง่ายสะดวกขนาดไหนนะครับ
ประสบการณ์แบบนี้นะครับคิดว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคนใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ได้เห็นภาพเนี้ยชัดเจนกว่าคนยุคพวกเราที่เข้ามาในธุรกิจในตอนแรกเพราะว่าวันนี้เราเห็นได้เลยว่าเบื้องหลังของการทำงานเราไม่ได้ทำคนเดียวแต่มีทีมระดับโลกอย่างที่เราได้เห็นกันเองในวันนี้ก็อยากจะฝากให้พวกเราเข้าใจและเห็นโอกาสคุณค่าของธุรกิจ Amway ในมุมของแพ็กเกจธุรกิจแบบนี้ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่บอยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสเราสองคนแล้วก็พาเพื่อนๆทางบ้านนะครับได้มาชมศูนย์กระจายสินค้า Warehouse Logistics ของ Amway ประเทศไทยยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณมากเลยคร
ขัอบคุณครับ
บ
ครับครับ
สำหรับ FESTTALK EP นี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันในปี 2022 นี้ต่อไปครับ